สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับท่านกำลังรับชมรายการคุณตุเช่แคสติ้งเกมนะครับผม โอเคนะครับ นี่ก็จะมาเล่นเกม Minecraft ใน Parkour Lava เหมือนเดิมนะครับ map Parkour Lava นะครับโอเคครับ ก็เริ่มต่อกันเลยนะครับ เฮ้ยหัวเลข2เลข1เดี๋ยวจะมี3ก็ได้นะผมว่า โอเค epic มาก epic สุดๆ epic มากนะบอกแล้ว epic เหรอ ฝนจะตกนี้สิมันไม่น่าดีเลย ต้องดีสิฉันได้ แบบเย็นตูดนะ เย็นตูดมาก นี่ครับ บนที่ชุดเราใกล้พังแล้ว เตรียมจู G G W P X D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  โหโคตรโกงอะ ไม่รู้ว่าเขาให้เราขึ้นเราก็ขึ้นมาได้นะ F Final เอา GG ครับ โอเคครับแบบนี้ก็จบลงแล้วนะครับโอเคสำหรับนี้ขอบคุณมากนะครับเอ้ยไม่ใช่ละโอเคเราจะมาทัวร์แมปกันเล่นนะครับ Creative Mode โอเคนะครับเริ่มไม่รู้เลย โอ้โห มีวิลเลเจอร์ด้วย บ้านโคตรใหญ่อะ มีทางขึ้นไปบนภูเขาด้วยแหละ โห มองมาแบบไม่เห็นแมปแหละ <coughs> หมู่บ้านสองหมู่บ้านที่หายากนะเนี่ย โอเค บ๊ายบายครับ โอเคนะครับ ผมว่าคงจะจบแล้วล่ะครับ โอเคนะครับ ก็เกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ โอเคนะครับ ชอบกดไลค์ชอบกด sub นะครับ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวผมกดไลค์บนเวลา ผมได้ มีกำลังใจนะครับ โอเค ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย